ตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างการใช้บล็อกคำสั่งตรวจจับนั่นเอง โดยครูเบสนะครับได้ทำเกมขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพได้ชัดนะครับ ก็คือ เมื่อเรากด ปุ่มลูกศรทางซ้ายนะครับเขาก็จะ หันเขาก็จะเดินหน้าถอยหลังอย่างนี้ตามที่เราอยากให้เขากดเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของคำสั่งตัวนี้นะครับ เมื่อคลิกธงเขียวนะครับ เขาก็จะ เริ่มทำงานนะครับ แล้วครูเอาคำสั่งตรวจจับมาใช้ตรงไหนก็คือ ถ้าแตะสีแดงหรือว่าสีเขียวนะครับดูถ้าแตะสีเขียวก่อน เขาจะพูดขึ้นมาว่าเจ็บนั่นเอง ก็คือเขาจะตรวจสอบว่าตัวแมลงของครูเนี่ยไปแตะสีเขียวหรือยัง ถ้าแตะแล้วเขาจะพูดคำว่าเจ็บนะครับ แล้วถ้าแตะสีแดงตัวแอปเปิลของเรานะครับ ก็จะพูดว่าอร่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ไหนเรามาลองดูกันดีกว่านะครับครูกดธงเขียวแล้ว เขาก็จะเดินมานะครับ ตามครูบอกนะครับครูก็กำลังบังคับตัวแมลงของเรานะครับ ไปยังแอปเปิลนะครับ เดี๋ยวครูจะลองแตะสีเขียวดูนะครับปุ๊บเขาก็จะพูดว่าเจ็บอย่างนี้เอาใหม่นะครับเห็นไหมเขาจะพูดว่าเจ็บ ทีนี้พอเขานะครับมาถึงแอปเปิลแล้วนะครับเขาก็จะพูดว่า อร่อยนั่นเองนะครับอีกรอบครับอร่อย นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการใช้บล็อกคำสั่งตรวจจับนั่นเองนะครับ